สวัสดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับช่อง SIT Channel คือเก่าเนาะในมื้อนี้เฮาก็มีแขกรับเชิญมาหลินนำเฮาก็คือไอลีนั่นเองเนาะที่ห่างหายกันไปดนบ่ได้เจอกันประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเนาะอ้ายได้บ่วะฮอดบ่หรือว่าบ่ถึง
อิหยัง
เฮาบ่ได้เจอกัน สามสี่
เออแม่นเลย
เดือน เอากล้องจะเป็นยัง
เป๊ะ
เอาเฮ็ดจะได้มื้อนี้
น้ำเขา พี่ เพ่เด้อพี่น้อง
สิได้ถ่ายบ่บัดนี้
ป้าลองท่าดู อุ้ยจะซักไปไปย่าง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 เออมื้อนี้น้องซีจะพาไปดินหวยแล้วทุกคนเนาะ
แม่นสิพาหวยอีกไปหวยอีกทุกคนเอ้ยไปหาแบบหาปูหาปลาขั้นบ่ไรก็สร้างมันไปบนมวนได้ซื้อ
อืม นะทางดีๆมันพาเอาหยางได้ทะบิดนะพูดมันพาเอาบูตุด มึงกล่าวบูบ่เรียนบูดิ
บ่เขาสิหายไป
เออแต่แต่
ถ้าของข่อยเองนี่ข่อย
กล่าวบูอยู่แล้ว แต่ไปวิธีถ้าถ้าถ้าเบิ่งว่ากล้องเขาสิได้บ่เนาะ
แม่นถามเบิ่งกล้องไอ้นี่สิได้บ่
นั่นแหละเพราะว่าเขาสิเอาตัวนี้นะถ่าย เอ็ม วี เพลงนี่
เอาใจเซเพลงใหม่บ่
อ่า
เพลงยัง
เออฝากติดตามเพลงให้เด้ออ้ายคนอีสาน
ฝากติดตามเพลงอดีเลยเด้ออ้ายคนอีสานมือได้ปล่อย
ชื่อเพลง เพลงอ้ายคนอีสานบ่ทันได้ไปได้ไปอัด
อ๋อท่านได้ไปอัด
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กระป้อมแต่ว่า กระป้อมข้อแรง
ก็ก็มีแต่ว่า ตัดภาพไป
หวยนี่ฮอดหวยฮอดห้องแล้ว
หวย
เหือผู้ใดนี่ขี่รถนะเสื้อนี่ขี่รถ เออไผอยากหายเฮานี่เดี๋ยวจัดการเอง เออตึกเบิ่งจักบาทจักไรนี่ มาฮอดหวยลุ่มเลยคันมีของสอนนี่รับรองว่าน่าจะได้ปลานะ
เนาะตอนนี้เฮาฮ้อนหวยนะเมื่อกี้เฮาไปวานอยู่น้องเนาะวิ่งไล่กดบุกคนเต็มเลย
นี่ แม่นซะบ่
อืม
ว่า
เดี๋ยวสิไปสู้ไปเบิ่งก็ได้
เดี๋ยวข่อยสิเข้าไปเบิ่งในคลิปเจ้าเด้อ
อืม
ใช่ว่ากล่องพี่
ฮะ
ใช่ว่ากล่องพี่
ได้ได้ ได้ได้
ใช่แล้วบ่
เฮาไปยืนอยู่บนสูงได้อ้ายน้ำ
นี่จะเป็นเฮือพอได้เฮาก็บ่สนเฮาสิขี่เลย เฮาบ่ได้ลักของเขาเฮาขี่เลยเฮาก็มาส่งเขาคืน
ขอขอ
ก็อีได้
ลงซิด
สิได้ลงแล้วนี่ข่อย ลงเปียกเปียกเลยเปียกเลยตะกองเปียกเลย โอ้แล้วว่าก็
ไปไง
วานแหตำหอยตำหองมื้อนี้ เอาเหือเขาออกไปบ่
เดี๋ยวเรือเข้าไป
ไปแล้วนะ ซาน้ำเหือออกเลยลองไปเลย
เขาว่าเขาติ
โอ้ยเขาสิว่าหยังเหือน้ำหวยน้ำหองเขาสิฮ้อห้ามลักไปได้ซะบ่
ไปไหน
เออ
ไปเนาะ
เฮาสิ
สาเหือก่อน
เอาเพื่อเข้าไปดีบ่
เอาไปอีดี
เออไปดีเฮาก็
แต่ว่าบ่มีไม้พายได้ล่ะ
มันกลับขึ้นมาเนี่ย
ลงจูงเอา
จะได้จูงเอาบ่เดี๋ยวข่อยสิอยู่ทางล่างข่อยสิอยู่เอง หรือว่าจะได้
จะได้กันแล้วเต้เด้
ไปหน่อยนะผจญภัยมื้อนี้
ไป อืมไป
บูเป็นบูโดด
เพื่อเข้าไปก่อนเนาะขอยืมไปเด้อ
ไปขึ้นเหือนี่ ขอยืมเด้อถ้าเจ้าของมานี่ ถ้าจะว่าเหือจะอยู่ไสนี่ปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> ตะกองก็เป็นคนยานปิ้งเนาะ โอ้ยมือนี้ตายตาย <laughs> ในยูครับ
มันมันมันเลิกบ่หรือว่ามันบ่เลิก
บ่เลิกหนาเพียงนี่
หืม
นี่เบิ่งที่ขอยางนี่
โอ้เพราะว่าย่างไปย่างไปจมวับลง
นี่คือไปทางเทิงมันเป็นหินบ่ได้เป็นหยัง
เขาก็เฮ็ดแบบ
ถูกเนาะ
นี่ทุกคน
มันสิไปฮอดอยู่บ่เด้
ข้ามสิหอดเนาะ
อู้เลิกเติบ
เลิกมันบ่ขาบ่ถึงมา
พาบ่ถึง
ลองโลกเบิ่งหาส่ำใด
โอ้
โอ้
ปานนั้นบ่
ว้าย ขึ้นมาบาดเดียวดิปีกจัดเต็มเลย
ว่า
<laughs> เอาเอากาบซาที่ผ้านี่นี่ นี่
มา
ห้อยๆเจะสุกอยู่เด้
คักๆขอนี่ทุกคน สิตึกอยู่ใส่ดีดิ
ตึกไปขึ้นไปเด้อบ่
จะได้นี่
มันเดึกเนาะไปขึ้นไปเทิงอีก
เดี๋ยว
โตยัง <laughs> คือหอยนี่เว้ย นี่หอยมาจากนี่
ไป ไปหมดเบิ่งดิ
ลองเบิ่ง
ตามหอยตามห้องนี่
หมดงุ้มเบิ่งนี่นี่หาหอยอยู่หินเบิ่งหา
นี่ว่า
นี่
ยินอยู่ในหอย
เบิ่งหา
โมแมนส่วนหิน มันโมมีนะตามตาม อ้าวนี่ดิจับอยู่นี่ดิ
โอ้ได้หอยบ่หอย
เออได้หอยแล้วฮะ
โอ้ยนี่ดิ โอ้
โอ้ได้หอยมื้อออมกิน มื้อต้ม
โหน่ามันจูบกัน นี่
โอ้
หอยยังหอยกี่ตายบ่หอยยัง
หอยจูบบ่
อู้ลายเติบเลยนี่
หอยจูบบ่
โอ้หาหาอู้แถวหินน่ะมีบ่จักพู้น
อู้หาหอยดีกว่านี่คุณ
เออเอาหาหอยก็เอาหอยเอามาหาปลาถึงได้หอยมาเดี๋ยวเอาเอา
ไปไปเอาเอาหอยเอาซะ
อุ้ย
หินอยู่ในหอยหอยอยู่ในหิน
ได้บ่
มึงแกจะทีมกูอยู่นี่ติ
ลายเติบลายเติบ
ไม่พ่ายก็บ่มีคนเลยเออไป
มุมมองนี่ก็ถือว่าเลิกเติบเลยมองนี่ เดี๋ยวหาหอยก่อน หาหอยแบบ บ่ได้ป่าตึกป่าบ่ได้หาหอยเอามีหยังก็เอาเลยเอาเขาไปเคลียร์มันถิ่มเหียลงเบิด
โอ้
ได้บ่เอามาส่งมั้ง โอ้นี่เนาะ
เดี๋ยวหอย
ไม่จุ
นี่
โอ้หาหอยเอาเอามาลงเรือเอามาลงเรือ
หาหอยก็ได้อุ้ยตัวนี้กำลังหน่วยหน่อยๆนึงนี่
อยาก
โอ้ยคักก็ได้หาหอยนี่
อ่าอาลีก็อยากลงน้ำอยู่พี่น้องยันปิ้ง
เดี๋ยวมันนี่ไปลงเองตาตะยะ
ให้ ให้น้องซิดเฮา
อู้มันจูบ
ลงเนาะทุกคน
อู้มันจูบตามอ่ะนะ
เออ
บ่แม่นว่าอาลียันเปลี่ยนยันปิ้ง อ่ะ
เขาว่าคนย้านนี่มันสิบ่จับเดะ
อืมแห้งยันแห้งจับ
<laughs>
อะไร ในบ่เราพิน
อุ้ย โอ้อยู่นี่เต็มเลยมันจูบกันเข้าไปเคลียร์มันถิ่ม
หาดีๆที่ เบิ่งสิลงจักหน่อยสิลงหาเองอยู่
ลงมาทำกันหอยหอยร้ายหอยร้ายแบบอีนี้ทุกคน
ไม่ได้อยู่ปากเสียหอยยังได้
อยู่ตลาดปะ
อืมตามห้าง
<laughs>
ตามห้างกินดื่ม
อุ้ยหอยจับตามหินเต็มเลย แต่ว่าเขาไปเคลียร์มันถิ่ม
โอ้แต่เสียดายครับ
เขาดูมันน่ะดิผู้ที่มันตกลงมาด้วย
ดูจับเอาน้ำตี เอามาปรุงไว้เหือก่อน เอามาปรุงไว้เหือก่อน
ลงไปอีกนี่น่าจะมีหอยได้
พูดคือไปเทิงไปฮะ คือไปเทิงไปฮะ
เบิ้งเบิ้งมานั่น
โอ้ มีแสงแนวน่ะ <laughs>
หมวนเสริมหอย
ในในครับเนาะ
เขาต้องหาดีๆอะไรในกลางนี้
คือเขาเขาหอนค่ำคักเลยจัก
ฮะ
หาค่ำมาเขาหอนค่ำ
หอนที่ที่เฮาหาครับ
เขาได้ได้เม็ดหนึ่งสะเก็ดหนึ่งนี่ก็โอ้ย
ลูกเต๋อป่ะนี่
ถือว่ามีแล้วแทน
นี่โอ้ต้องหาเบิด
ได้หอยคะนี่ บะปินครับ
หอยจูบ
ฮะ
หอยคะนี่ อีก็ได้
เขากำลังทาแบบสบาย
โอ้เจ้าคือนางคักแท้โอ้จนลงว่าเพิ่นปิดกล้องนะบ่เว้านำกล้อง
<laughs>
<laughs> ว่าตาหอยอย่างเดียว
เอาเขา ดันหอยไปเด้ตั้งตั้งสมาธิ
ตั้งใจหาหอยแล้วได้นี่แนวมักซะ
เขาต้องมีสติ
แซ่บบ่หอย
โอ้บ่แม่นแนวมักก่อนเนาะตะกล้องเฮามัก
ไปยังยะนะมาแม่นบ่
ใส่
มันเสือ
บ่แม่นติ
บ่แม่นบ่
บ่ หอยยะนางบ่หนาปานนี้ติ
อืม
โอ้เย็นขนาดน้ำห้องนี่
อุ้ย เย็นคักเลย
เย็นเป็นเย็นเลย ใช้ได้หลายแล้วบ่ ไปขึ้นไปเทิงไปมีหินอยู่เทิงนี่
เพื่อนหอยครับ
คนอยู่ปากอะไร
ดี หอยหอยทุกคนอุ้ย
นี่ ไปนี่นี่ขึ้นมาหินเทิง
ขึ้นไปเทิงวะ เบิ่งสิได้ยุแล้วไปอีก <laughs> โอ้ยตายแต่อีต้นก็ได้แต่เบิ่งนี่ เบิ่งเอานี่ก็เฮ็ดนี่
เขาบ่มีแม่พายเนาะให้น้องซิดอะไร
พูด
นี่นี่นี่มานี่มานี่เขานี่เขานี่
ก็
หอยบ่
สมาสมามาใส่น้องเนาะ
อี
โอ้ย
ทุกคนนี่
โอ้ยผมเป็นหยังสั่งไอ้นี่เลยข่อยเฮ็ดเพื่อเจ้าด่าข่อยแห้งขี้ทอดเจ้าดิ
โอ้กินมาอ้ายไปนั่นบ่
โอ้ยแห้งจะไปดินน้ำอยู่
อ่าเราต้องหาหอย
อุ้ยดิดิหอยหน่วยใหญ่
เราต้องหาหอยคันนี้ทุกคน
เด้
โอ้
อู้ขนาดหอยนี่ลายเติบเลยนี่
เพราะว่า
เฮ้ยสิลงไปหาน้ำ
อ่าเขาว่าอยู่นี่นี่มันมีหอยคันนี้
เอาเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เนาะเฮาก็ได้พาแอลีไปหาปลาหาหยังมันก็บ่ได้เนาะได้แต่หอยทุกคนได้ประมาณนี้
เพราะว่าอันให้เขาเบิ่งก็ได้เนาะจังได๋ว่าเฮาเขาสิว่าเฮาหว่านบ่เป็นเพราะรางแหมันใหญ่ทุกคน
แม่น ด่างแหมันใหญ่แต่ว่ามันน้อยกว่านี้คันมันมีเผานี่อาจจะได้เนาะ
เออแม่นๆๆ
นี่หอยเฮาก็ได้ประมาณนี้ทุกคน
แต่ว่าเฮาได้หอยเนาะแต่ว่า คลิปคลิปหน้าสิเอาไปกินน้ำ
แม่นจะไปกินน้ำคลิปหน้าสิพาไอลีไปเข้าป่าเนาะทุกคน
เออสิพาไปเข้าป่า
ว่าสิเฮ็ดหยังอยู่ป่าก็ถามมาเบิ่งนำกันเนาะ
บ่บ่แม่นว่าสิหยังดอกเพิ่นสิพาไปต้มหมี่นั่นแหละ
เออต้องมีกินนะต้องมี
ต้มหมี่ใส่ แต่บ่ได้ต้มหมี่ใส่หม้อต้มหมี่ใส่บั้งไผ่เบิ่งสิลอง
แบบล่องล่องได้บังไพ่โลดว่าสิเป็นจังได๋นะ
เบิ่ง เออว่าว่ามันสิสุกบ่ว่ามันสิฟดบ่น้ำมันสิเดือดบ่หรือว่าไม้ไผ่สิไหม้ก่อนนั่นน่ะ
แม่นอุปีงมันจะขึ้นแสบๆเลย
อ่ะ บ่โอ้ยอย่าเว้าติล่ะ
โอ้สำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าไปเจอกันอีกคลิปต่อไปเนาะ
ไป
อี พีอี
ฮะ
พี สองเออ
อี พีสองซะ
ว่าจังซี่ซะเนาะไปกันเลย